สวัสดีครับทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมแล้วก็ดูออนไลน์นะครับ จริงๆวันนี้ก็จะไม่ได้พูดอะไรที่ดูซีเรียสแน่ๆนะครับ วันนี้ก็คงจะเริ่มจากของที่ง่ายที่สุดครับผมคิดว่าทุกคนรู้ว่าอันนี้คืออะไรนะครับที่ในมือผมนะครับ ผมคิดว่าทุกคนในห้องนี้นะฮะคงมีอยู่ในกระเป๋าหรือบางคนก็ถืออยู่หรือบางคนก็ใช้มันในการดูคลิปอันนี้อยู่นะครับก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่า cell phone หรือบางคนก็ถือว่าเรียกว่าสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ อะไรทำให้โทรศัพท์ หรือว่าชิ้น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องนี้เล็กๆเนี่ยครับมันส่งผลกระทบ ต่อชีวิตเราได้เยอะมากนะครับ ผม ย้อนเวลาอดีตกลับไปสักประมาณสามสิบกว่าปีก่อนนะครับสามสิบกว่าปีก่อนตอนที่ โลกนี้ครับมีโทรศัพท์ ที่เป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ถือได้อยู่ในมือนะ นะที่เราเรียกว่า handheld mobile phone เนี่ยครับเกิดขึ้น เครื่องก็จะประมาณสัก กระบอกน้ำเนาะกระบอกกระบอกน้ำใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็หนักนะ นะครับ เครื่องหนึ่งก็ ผมจำได้ว่า ตอนผมยังเป็นเด็กอยู่เนี่ย ก็ หลักแสนนะฮะ กว่าจะใช้ได้เนี่ยต้องชาร์จสิบชั่วโมงนะฮะสิบชั่วโมง แล้วก็คุยได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงฮะแบตหมดแล้วฮะเราก็ต้องกลับไปชาร์จใหม่นะครับ โทรศัพท์ก็ เป็นปุ่มกดนะหน้าจอปุ่มกดนะครับเราก็ไม่มีอย่างอื่นนะก็คือโทรศัพท์ได้เท่านั้นเองเพียงแต่ว่ามันไม่มีสายติดกับมันนะฮะเวลาใช้งานอันนี้ก็เป็นของซึ่ง ฮือฮามากนะครับในยุคนั้นสามสิบกว่าปีก่อนนะครับ แพงไหมแพงนะถ้าคนบอกว่าโอ้หลักประมาณสักเครื่องหนึ่งหลักแสนเนาะแต่ถ้ากันกับค่าครองชีพหรือว่าเงินเดือนเราสมัยนั้นเนี่ย เราก็รู้ว่าเออเงินเดือนถ้าย้อนกลับไปสามสิบกว่าปีก่อนเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็เงินเดือนหลักพันฮะ ทำงาน เก็บเงินทุกเดือนไม่กินไม่ใช้เลยนะครับ สองปีสามปีนะ กว่าจะซื้อได้หนึ่งเครื่อง fast forward มาประมาณสักสามสิบปีถึงปัจจุบันเนี่ยครับ ทุกคนมีหมด ทุกคนมีหมดนะแล้วเราใช้มันทำอะไรบ้างอะนะ เราสามารถที่จะใช้มันเป็นโทรศัพท์นะครับตามปกติ เป็น messenger ส่งข้อความก็ได้ ดูหนังฟังเพลงก็ได้ นะครับเป็นกระเป๋าเงินด้วยฮะ นะครับยังไม่พอเป็นนาฬิกาปลุกก็ได้นะครับ ใช้เป็นแหล่งยืนยันตัวตนก็ได้นะครับสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ถ่ายรูปก็ได้อัดเสียงก็ได้เป็นตำราอีกต่างหากนะครับบางทีก็ไม่แน่ใจก็เปิดกันเดี๋ยวนี้เลยก็มีนะครับถ้าเราจำข้อมูลไม่ได้นะครับ เป็นวัคซีน certificate ด้วยนะครับโอ้ตกลงว่าเราฉีดไปแล้วนะเราตรวจ โควิดไม่เจอเป็นต้นนะครับ ชีวิตเราพึ่ง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆเนี่ย เยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน ทุกวันเลย นะครับหลายคนเนี่ยชีวิตเนี้ยถ้าลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านนี่วันนี้ทำอะไรไม่ถูกเลยนะ นะฮะคำถามว่า อะไรฮะทำให้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆแค่นี้ครับประมาณ ใช้เวลาประมาณสามสิบปีจากของซึ่ง มีราคาแพงมากดูแล้วมันเป็นของที่สำหรับคนที่มีเงินน่ะ นะฮะ มีเงิน ถึงจะใช้ได้กลายเป็นของซึ่ง กลายเป็นความจำเป็นหรือเป็นความสำคัญมากๆต่อการใช้ชีวิตของเราทุกวันนี้ นะอันนี้คือโทรศัพท์มือถือ เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับจีโนมิกส์ยังไง นะ ในช่วงเวลาเดียวกันย้อนกลับไปประมาณสามสิบกว่าปีก่อนนะครับก็มีโครงการโดยนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งของโลกนี้ ที่มีไอเดีย ซึ่งต้องบอกว่าหลุดโลกพอสมควร นะเราก็บอกว่า เราอยากรู้ว่า รหัสพันธุกรรมของมนุษย์หนึ่งคน หน้าตาเป็นยังไง รหัสพันธุกรรมก็เป็นรหัสซึ่งจริงๆแล้วต้องถือว่ามหัศจรรย์มากแต่ว่าคนยังไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ มันเป็นรหัสซึ่งประกอบด้วย ตัวอักษรตัวอักษร แค่สี่แบบเท่านั้นเอง นะถ้าเราแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือ เอ ที ซี จี และสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์พืชแบคทีเรียแม้กระทั่งไวรัส ประกอบด้วยรหัสแค่สี่แบบนี้เท่านั้นเองนะครับ ความแตกต่างมันอยู่ที่การเรียงความแตกต่างมันอยู่ที่จำนวน ความแตกต่างอยู่ที่การแปลเท่านั้นเอง เอ๊ะ แล้วถ้ามันมหัศจรรย์แบบนี้ก็คือทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกนี้เกิดจากการประกอบของข้อมูลแล้วก็เรียงลำดับของตัวอักษรแค่สี่ตัว มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยนะเราก็อยากรู้ว่ามัน คืออะไรโดยเฉพาะรหัสซึ่งมันประกอบออกมาเป็นตัวเรานี่แหละ นะเราก็อยากรู้มันเป็นอย่างไร ย้อนกลับไปสามสิบกว่าปีก่อน นะก็มีไอเดียนี้เกิดขึ้นแล้วว่าโอ้ไอเดียนี้มันบรรเจิดมาก แล้วบรรเจิดเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่านะก็เป็นไอเดียซึ่งต้องใช้เงินเยอะมากฮะ นะเยอะแค่ไหน ก็ประมาณสักหนึ่งแสนล้านบาท แล้วก็ใช้เวลาก็นานมากนะ สุดท้ายเนี่ยตั้งเป้าว่าสิบห้าปีน่าจะเสร็จถ้าเราสามารถจะถอดรหัส ที่เป็น องค์ประกอบหรือข้อมูลที่ประกอบกันเป็นมนุษย์ได้เนี่ย สิบห้าปี สุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไป เราก็ทำได้เกินเป้านะก็คือก็เสียเงินไป สามพัน ล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทจริงๆนะ แต่เราสามารถทำเสร็จก่อน ที่เราสัญญาไว้ได้สองปีก็คือใช้เวลาสิบสามปีเสร็จ นะ สิบสามปีที่เสียไปพร้อมกับเงินอีก หนึ่งแสนล้านบาท เราได้รหัสซึ่งประกอบเป็นตัวเรา เท่านั้นเอง เอ๊ะ แล้ว fast forward มา สามสิบปีจนถึงตอนนี้ เราใช้ประโยชน์กับมันยังไงนะ ทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ การถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์นะหรือรหัส เทคโนโลยีในการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งหมด สร้างคุณูปการมหาศาลมากนะครับ ตั้งแต่การวินิจฉัยนะทุกวันนี้ ถ้าบ้านไหนมี ข่าวดีตั้งครรภ์นะครับไปฝากไปฝากท้องนะครับฝากครรภ์ที่โรงพยาบาล จะหนีไม่พ้นนะครับจะต้องมีการตรวจคัดกรองแน่นอนเอ๊ะลูกในท้องเรานี่จะเป็นโรคดาวไหม นะครับเอ๊ะเด็กเกิดมาจะพิการหรือเปล่าเราสามารถตรวจได้ครับโดยการตรวจเลือดแม่แล้วดูรหัสพันธุกรรมของทารกที่อยู่ในครรภ์ของคุณแม่ ว่าตกลงว่าทารกนั้นปกติดีหรือเปล่า เด็กที่อยู่ในครรภ์คลอดออกมาแล้วเกิดมีปัญหาเจ็บป่วยเอ๊ะเราไม่แน่ใจว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไร เราสามารถถอดรหัสพันธุกรรมแล้วทำการวินิจฉัยเขาได้ว่าตกลงว่านั้นเป็นโรคซึ่งถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือผิดปกติทางพันธุกรรมหรือเปล่า นะครับ เราโตขึ้น เราเจ็บป่วย นะครับโรคติดเชื้อโควิดเป็นตัวอย่างที่ดี เทคโนโลยีของการถอดรหัสพันธุกรรมทำให้เราวินิจฉัยโควิดได้ทำให้เราบอกได้ด้วยซ้ำไปว่าโควิดนั้นเป็นเชื้อใหม่ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในโลกนี้ เราบอกได้ว่า สายพันธุ์อะไรเราบอกได้ว่า ระบาดไปที่ไหนแล้ว เรายังใช้ข้อมูลนั้นในการมาดีไซน์หรือออกแบบ วัคซีนที่ใช้จำเพาะกับโรคนี้โดยเฉพาะ โรคไม่ติดเชื้อเราสามารถใช้เทคโนโลยีการถอดพันธุกรรมในการบอกได้ว่าคนที่ป่วยแล้ว เป็นมะเร็ง การกลายพันธุ์ของเขาเนี่ย ในเนื้อเยื่อมะเร็งเนี่ย เกิดการกลายพันธุ์อย่างไรหน้าตาของรหัสพันธุกรรมเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง และการเปลี่ยนแปลงใน ชิ้นเนื้อมะเร็งนั้นน่ะ ตกลงการเปลี่ยนแปลงในยีนหรือว่ารหัส ดี เอ็น เอ เหล่านั้น มียาหรือเปล่า ที่ออกฤทธิ์ตรงกับ การกลายพันธุ์ที่เขาเจอ นะครับ รักษาไปเรียบร้อยบางคนก็อาจจะเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตหรือบางคนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะครับโดยที่เขาเองก็อาจจะไม่ทราบสาเหตุเช่นกรณีหลับไปไหลตาย นะครับไม่ทราบสาเหตุเข้านอนแล้วก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้ว หาเหตุไม่ได้ เรายังใช้เทคโนโลยีการถอดรหัสพันธุกรรมในการชันสูตรได้ด้วย ว่าตกลงว่าที่เขาเสียชีวิตนั้นผิดธรรมชาติหรือไม่ เขาเป็นโรคอะไรซึ่งทำให้เขาผิดเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วก็อาจจะหยุดเต้นไปเองโดยไม่ทราบสาเหตุก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า คุณูปการของเทคโนโลยีการถอดพันธุกรรมเองเนี่ยครับ fast forward มา สามสิบ ปีเนี่ยส่งผลกระทบต่อ ชีวิตของเราอย่างไรบ้าง อย่างไรก็ดีนะครับ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับยังวนเวียนอยู่กับแค่ แก่ เจ็บตายเป็นหลัก นะครับ มันก็มีที่ใช้ใช้มันก็จำกัดระดับหนึ่ง นอกจากนี้เองเนี่ยครับ ค่าใช้จ่ายที่เราบอกว่า สามสิบ ปีที่แล้ว นะ หนึ่งแสนล้านบาท ตอนนี้ราคาหรือค่าใช้จ่ายในการถอดรหัสพันธุกรรม ก็อาจจะถูกลงเหลือประมาณสักหลักหมื่นนะครับ เวลาที่ใช้ในการถอดรหัสพันธุกรรม สิบสาม ปี ตอนนี้เหลือหลักเดือน หลายอย่างก็จะเป็นของซึ่งมีความก้าวหน้า ดูแล้วน่าตื่นครับ ถ้าเราบอกว่าราคา ของโทรศัพท์มือถือหรือโทรศัพท์เคลื่อนที่ นะครับ ลดลงมหาศาลมากจากหลักแสน เหลือเดี๋ยวนี้หลักพันหรือหมื่นต้นๆก็สามารถซื้อได้นะครับ รุ่นท็อปก็อาจจะสัก สามสี่ หมื่นบาท ที่ใช้มหาศาลมากจากแค่โทรศัพท์อย่างเดียวเนี่ยแค่ครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วเนี่ยจนตอนนี้ทุกอย่างในกิจกรรมของเราแต่ละวันเราต้องพึ่งมัน เทคโนโลยีการถอดรหัสพันธุกรรม ราคาถูกลงเร็วกว่านั้นมากนะครับจากหลัก หนึ่งแสนล้านเหลือไม่กี่หมื่นบาท แต่ก็ยังแพงอยู่ นะครับจาก สิบสาม ปี เหลือหลักเดือน แต่ก็ยังรอนานอยู่ เอ๊ะ แล้ว Genomics จะ มีความเชื่อมโยงหรือใช้งานนำมาใช้งาน เกี่ยวพันกับกิจกรรมในช่วงชีวิตของเราได้ใกล้เคียงกับ โทรศัพท์มือถือหรือเปล่า อันนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับหลายคนอาจจะตั้งข้อ สงสัยหรือหาเหตุผลว่าทำไมชีวิตเราถึงพึ่งมันเยอะนะครับผมคิดว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย ประเด็นสองอย่างที่เป็นปัจจัยการที่ทำให้เราต้องพึ่งมันเยอะนะที่หนึ่งก็คือราคามันถูกลงเยอะมาก นะอันที่สองก็คือ มันมีที่ใช้และการประยุกต์ใช้มหาศาลมาก นะครับทำให้สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นของที่เราต้องพึ่งมันทั้งชีวิต และ Genomics จะทำอย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเรามองไปข้างหน้า เราอยากเห็น Genomics มีใช้อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทุกวัน และไม่ได้ใช้ตั้งแต่ตื่นลืมตาจนถึงเข้านอนแบบโทรศัพท์มือถือแต่เราคิดว่า Genomics นั้น สามารถใช้ได้ในทุกช่วงอายุไม่ต้องรอให้ป่วยไม่ต้องรอให้แก่แล้วก็ไม่ต้องรอให้ตายนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะนำมาเสนอคู่กันกับโทรศัพท์มือถือก็ของชิ้นนี้ นะฮะ อันนี้ครับคือเครื่องเครื่องถอดรหัสพันธุกรรม รุ่นใหม่ นะ จากเครื่องถอดรหัสพันธุกรรมรุ่นที่เราใช้อยู่ในห้องแลบทุกวันนี้นะขนาดใหญ่ประมาณตู้เย็นนะฮะเครื่องหนึ่งเนี่ยอย่างต่ำก็ประมาณสักสามสิบล้านบาท นะฮะรุ่นใหญ่สุดก็ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านบาท แต่ของที่อยู่ในมือเนี่ยนะครับ เล็กกว่าโทรศัพท์มือถือครับ นะฮะ ราคาก็ถูกกว่า iPhone ที่อยู่ในมือผมด้วย นะ ด้วย ของที่ขนาดเล็กแค่นี้ราคาก็ไม่แพงนะและเข้าถึงได้ ลองคิดดูนะครับว่าการถอดรหัสพันธุกรรมจะเกิดขึ้นง่ายขนาดไหน เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปตรวจในแลบ ที่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือใหญ่โตราคาแพง เราสามารถตรวจได้ ถ้าเรามีความรู้พอนะครับเราตรวจที่บ้านยังได้เลยครับ นอกจากนี้เองนะครับข้อมูลที่เกิดขึ้นจาก การถอดรหัสพันธุกรรมเครื่องนี้ สามารถที่จะส่งต่อเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์มือถือได้ นะครับ รหัสพันธุกรรมมนุษย์เนี่ยครับ ประกอบด้วยรหัสสี่แบบรวมกันเนี่ยประมาณ สามพัน ล้านตำแหน่ง สามพัน ล้านตำแหน่งก็คือ สามพัน ล้านเบสก็ประมาณสามกิกะไบต์ ถามว่าด้วยขนาดข้อมูลปริมาณขนาดนี้โทรศัพท์มือถือเราบันทึกได้ไหมสบายมากครับ ทุกวันนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย memory เราเนี่ย เยอะกว่านี้หลายเท่า นะฮะ ถ้าเราสามารถถอดรหัสพันธุกรรมได้ ส่งข้อมูลทั้งหมดมาอยู่ในมือถือเรา เราจะใช้ข้อมูล รหัสพันธุกรรมของเรา ได้มหาศาลมากเลยนะครับ นะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดถามว่าต้องอยู่ในมือถือหรือเปล่าไม่จำเป็นทุกวันนี้เป็นโลกของคลาวด์อยู่แล้วนะครับข้อมูลทุกอย่างจะถูกวิเคราะห์ด้วยคลาวด์โดยใช้ข้อมูลที่อยู่ในมือถือของเราที่ทำการถอดรหัสพันธุกรรมผ่านเครื่องเครื่องนี้เครื่องเดียว หลังจากนั้นเนี่ยครับข้อมูลนี้เนี่ยไม่ต้องรอให้เราป่วยก็ได้ครับเราสามารถใช้รหัสพันธุกรรมของเราเนี่ยข้อมูลเนี่ยในการพิจารณาว่าตกลงเอ๊ะเราต้องระวังไหมเวลาเราต้องซื้อยามากินหรือว่าคุณหมอจ่ายยาบางตัวเนี่ยเอ๊ะเราเอามาเทียบหน่อยไหมว่ายาตัวนี้เนี่ยตกลงว่าเรามีโอกาสจะแพ้หรือเปล่า ยาเราจะเกินขนาดไหม ผลข้างเคียงอะไรได้บ้าง เราทานอาหารเอ๊ะ อาหารนี้เนี่ยตกลงว่าข้อมูลรหัสพันธุกรรมเราเนี่ย อาหารนี้เหมาะกับเราไหม นะฮะเอ๊ะถ้าเกิดเรา ตรวจร่างกายมาแล้วนะเราไปเช็คสุขภาพ เรามีผลข้อมูลแลบออกมาเนี่ยเอ๊ะ เทียบเคียงกับข้อมูลรหัสพันธุกรรมของเราเนี่ยเราต้องทำอะไร เพื่อจะป้องกันไม่ให้เราป่วยหรือเปล่า ไปจนถึงการออกกำลังกาย ข้อมูลรหัสพันธุกรรมของเราก็อาจจะทำนายได้ว่า ลักษณะของการออกกำลังกายของเราต้องระวังอะไรไหมนะครับเราอาจจะต้องระวังในแง่ของโอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บเพราะว่ารหัสพันธุกรรมบอกว่า เนื้อเยื่อของเราหรือว่าข้อของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะ บาดเจ็บได้ง่ายขึ้น นะครับ ข้อมูลในใน รหัสพันธุกรรมก็อาจจะบอกว่ากล้ามเนื้อของเราเหมาะกับ การพัฒนาหรือว่าการฝึกฝน การออกกำลังกายแนวไหนถึงจะดีกว่าอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ครับมันจะทำให้ที่ใช้ของข้อมูลรหัสพันธุกรรมของเราเนี่ยเกิดได้หลากหลายมากขึ้น ข้อมูลนั้นพกพาไปไหนก็ได้ ด้วยต้นทุนของการถอดพันธุกรรมที่ถูกลงมหาศาล แล้วลองคิดดูนะครับ ว่าอนาคตนะลองหลับตาจินตนาการดูว่าอีกสิบปีข้างหน้านี้นะครับ ข้อมูลรหัสพันธุกรรมของเราเองจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเรา อย่างไรครับขอบคุณครับ